ยาขาวฝรั่ง นี่เอ็งซ่อนยาขาวฝรั่งในพระโอสถของพระองค์ชายอย่างนั้นหรือ เอ็งรู้หรือไม่ ว่าการหลอกลวงเจ้านาย มีโทษทัณฑ์สถานใด
ผมเป็นคนสั่งให้น้องชายกับผมใส่ยาขาวเอาไว้ข้างในเอง
ไข้ป่า ถือเป็นไข้ที่ร้ายแรงถึงแก่ชีวิต ยิ่งหากเกิดแก่ผู้ที่อ่อนแอ ยิ่งถือว่าเป็นความเสี่ยงอย่างมาก การให้ยากระทุ้งพิษไข้ แล้วไม่กระเตื้องขึ้นมา และหันไปใช้ยาขาวฝรั่งแทน ถือเป็นการกระทำที่ กล้าหาญมาก ข้าขอชื่นชมเอง ในการตัดสินใจครั้งนี้ ยาควินินของท่านหมอปลัด ข้าเองได้ศึกษามาสักระยะหนึ่งแล้ว ว่าสามารถรักษาได้จริง